มีคนกำลังเดินมา มีซีนเนี้ยอย่างเด็ด จะบอก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตลาดโชคชัยสี่จ้า
เป็นบล็อกสั้นๆเปิดมาเดินมาเดินแถวนี้เล่น
สั้นมาก
แล้วแบบ เห็นแบบตอนสมัยเด็กๆอะแถวนี้แม่ง
มันจะบูมมากนะ
ใช่ ตอนนี้ร้างเลยอะแล้วก็มี
นั่น
เขาทำกันด้วยนะไหนให้ดู ตรงนี้มันโล่งไปเลยอะ
ตรง ล้างตรงนั้นล้างไปแล้วเนาะ
จริงๆตรงนี้จะเป็นทางทางแบบรถสองแถววิ่งเข้ามา ตอนนี้เขาเหมือนเขาปิดไปหมดเลยแล้วมันโล่งเลยอะโชคชัยสี่สมัยก่อนกับตอนนี้นี่แบบ
ใช่ใช่
มีดูวิวด้วยไปดู โอ้ย โล่งเลย จำได้ทางนี้คือทางออกไปถนนใหญ่เลี้ยวขวาก็เป็นร้านนายอิน แล้วก็ขึ้น รถรถเมล์ สองแถวเยอะตรงนี้ หายไปหมดแล้ว แต่ตลาดยังอยู่แต่ว่าก็เงียบลงเยอะ เดี๋ยวพาเดินรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็น ให้มันไอ้นี่หน่อยสักวนสักรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวเราก็ไปซื้อของกินกลับบ้าน เออโหแต่ไอเนี้ยเมื่อก่อนนี้ตลาดนี้แบบ คนเยอะมาก เงียบไปเลยอะ แต่ว่ามันจะมีที่ที่เด่นเมื่อกี้ตอนเราไปจอดรถ ตรงที่จอดรถเดี๋ยวไปดูที่จอดรถอะเจ๋ง แต่เนี้ยจะมีร้านน้ำมะพร้าวแต่เขาไม่ขายแล้ว ตอนเด็กๆมากินบ่อยมากขายน้ำมะพร้าวอันนี้ตอนนี้เขาประกาศขายตู้แล้ว เสียดาย ตอนเด็กๆกินน้ำมะพร้าว แล้วก็มีซอยนี้ ซอยเนี้ยเลี้ยวขวาไป แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาปุ๊บมันก็จะกลับไปทางที่ รถสองแถววิ่งปิดไปหมดละลองเดินไปดูหน่อย เนี่ย ซอยนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะมียังมีถนนอยู่ สวย โล่งไปหมดเลย เนี่ยออกตรงนี้ปุ๊บเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวามันไปออกซอยวีซ่าออกได้อีกทางหนึ่ง ส่วนนี้เลี้ยวขวาปึ๊บ จะเป็นทางรถสองแถววิ่งจาก ถนนเข้ามา ไม่ได้มาน่าจะสิบปีได้แล้วเนี่ย โล่ง หรือเขาจะสร้างห้าง เดินไปดูตรงที่จอดรถ อะไรนะ
ไม่มีกล้องมาเสียดายนิดหนึ่ง
เสียดายว่า
นิดหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ไม่เอากล้องมา
บอกแล้วให้พกติดตัวตลอด
โอ้ยวันนี้ปวดคอจ้า
อืม
ที่จอดแบบวินเทจ
มี ตีจูเอี๊ยะเพียบไทยจีนผสมกัน
เมื่อก่อนตอนนี้เป็นลานกิจกรรมเนาะ
ก็จะมีมาเต้น
เออมาเต้นเต้นตอนเย็นๆอาราบิก
ไปดูที่จอดรถ รถแดงกับลุงเสื้อแดง ตรงนี้จะเป็นเปิดเป็นที่จอดรถ ซูบารุเหรอ อันนี้ก็ดี สวย สวย สิ่งดีทั้งนั้นเลย นี่ ถ้าเกิดมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งผ่านนะ สวย สีนี้
ต้องมาต้องจำ
เดินต่อ ตรงนี้เป็นคิวรถปะ นี่ไงปีกนก ที่ อยู่ที่พื้นเยอะๆเนี่ย เนี่ยพวกนกมันมากัน หรือมันมาทะเลาะกัน
ทำไมมัน อืมทำไมมันถึงได้เยอะขนาดนี้
มันมาทำอะไร มีคนให้อาหาร เฮ้ย มีเด็กเล่นด้วยอ่ะ เออ โชคชัยสี่ อย่างดี มีคนกำลังเดินมา มีซีนเนี้ยอย่างเด็ด จะบอก โคตรดี ไปวนไป นี่เป็นประตูเมื่อก่อนน่าจะเป็นประตูบ้านตอนนี้ปิดตาย นี่น่าจะใช่มั้งข้าวหมูแดงที่ที่ร้านนี้ แต่เหมือน เออ เหมือนตอนเด็กๆกินเยอะก็บ่อยอยู่ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นห้าง เจ ซี เจ ซี ที่แบบว่า อยู่มาทุกยุคแต่ตอนนี้เหมือนเขาปิดไปละทุบไปละข้างนอก ตอนนี้มันเป็น ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตกรุงเทพ กลายเป็นห้องน้ำด้วยไว้ข้างหลัง อ่ะดูของกินนะอ้วน ยังดีนะที่ตลาดของกินยังเยอะอยู่ แล้วก็จะมีร้านอมังสวิรัติที่ขาย
ชอบชอบ
ลงเยอะๆขายตักเยอะๆนะ เอาปะ
แบบนี้เท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้ก็เวิ้งทางออก ไอ้ห้าง เจ ซี ตัวนี้นี่โดนทุบไปหมด เป็นอดีตไปหมดแล้วครับ อันนี้แฟลตตำรวจ เดินต่อ เอ้ยร้านนี้ก็ดังเต้าหวย นี่ร้านมารีน่านี้ยังอยู่ร้านดังร้านใหญ่ นี่ เครือเดียวกันหมดเลยเนี่ยซาลีน่า ก๋วยเตี๋ยวแกง เป็นอาหารกล่องนะ ห้าสิบบาทหกสิบบาท ห้าสิบหกสิบ อืมเขาทำที่จริงอยากมากินร้านนี้มากเลยร้านเขาทำดีแต่เป็นอิสลาม
เดี๋ยวมากับน้อง
เออ
น้องมาไหมน้องจะมาไหม
ทอดมันกุ้งนี่อย่างเด็ด ทำกันอย่างดี รถไฟฟ้าสีเหลือง ร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ดี ยาคูปีโป้ปั่นหยิบได้เลยไหมครับ เอาสีอะไรดี อืม สีม่วงสีม่วงอ่าอันนี้อันนี้สีม่วงยังเย็นๆอยู่เลย หวานน้อยครับ ร้านนี้เก่าแก่ครับมีปังเย็นด้วยเมื่อก่อนตอนดึกๆต้องมานั่งกินกัน ยาคูมาแล้ว ขอบคุณครับ กลับมาเดินเล่นๆ <laughs> แล้ววีก็หมูแดงดูดูดีนะเนี่ย หอยจ้อไหมอ้วน
รับได้จ้ารับได้นะพี่สลัดโลจ้าแบบไหนคะ
เอาเปล่า
อยากบ้างไหม
อืม
เอานี้นะ
อืม
อันนี้เท่าไหร่คะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ มันมีกระยาสารทไปดู
เต็มไม้เต็มมือ อ๋อมีด้วย
แบบนี้เท่าไหร่อ่ะ กระยาสารทสี่สิบค่ะ เอาอัน
ตลาดก็เงียบๆไปเยอะเลย เหลือขายกันไม่กี่เจ้า ตลาดโชคชัยสี่ เออพลัง ให้ดูเราถือครับเรามีแค่นี้พอ มือซ้ายถือ
ก็สวยนะ
มือซ้ายถือมือถือครับมือขวาถือกล้อง
มีรายการตามมาจ่ายตลาดหรือเปล่า
ถึงเราจะถือน้อยแต่มูลค่าเราเยอะกว่าครับ
ใช่เราเน้นเยอะเราเน้นปริมาณ
เนี่ยมูลค่าสองมือนี่มันต่างกันเยอะ เดินครับผมหมดแล้วยัง
หมดละ
อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ แค่มาเดินซื้อของ ตอนแรกจะมาเดินซื้อของ
คลิปจับพลัดจับผลู
เออ แล้วแบบจะมาดูด้วยว่าตอนเด็กๆที่เคยมาเดินแถวโชคชัยสี่เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ดีเฉย
ซีนดีเยอะ แต่ถ้าแดดดีๆอ่ะน่าจะดีกว่านี้ ดี มีอะไรเยอะอยู่ ถ้าแดดดีๆนะ แล้วก็อันนี้ก็แบบคิดถึงตอนเด็กๆด้วย ตอนเด็กๆก็เดินบ่อย แต่ย้ายไป ย้ายจากแถวๆนี้ไปอยู่แถวเกษตรตัดใหม่ก็ปีห้าสี่ นี่ปีหกเจ็ด ห้าสี่กับหกเจ็ด สิบ สิบปี สิบกว่าปีละ พอกลับมาอีกทีอะ เออ มันเปลี่ยนไปเยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปขึ้นรถแล้ว แค่นี้ครับผม